สวัสดีครับผม kyoyakunch ผมจะเล่นไมค์ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวอีกคนหนึ่งคือใครเนี่ยทำไมมี3คนน่ะ
อะไร
ใครอ่ะไม่เห็นมีเลย
ใครอ่ะ
เออ
ใครอ่ะ
อ๋
มึงอะใครทีกูอะ
อ
อ้าวเออ
ไข่อยู่ด้วยกันปกติ
อ้าว
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่แล้วเราต้องอยู่ด้วยกันปกติสิวันนี้นะครับน้องไข่ก็มาเล่นแล้วหลังจากที่คนถามหากันนั่นเอง
อะไร
<laughs> คิดถึงกันจังเลย
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
น้องใครหายน้องใครหาย
แล้วหายไปไหนมาครับ
การบ้านเยอะการบ้านเยอะการบ้านเยอะ
ใช่เปล่าเจ๊เปล่า
<laughs>
การบ้านเยอะแต่ออดาวอ้าว
การบ้านเยอะการบ้านเยอะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อ้าวอีเวนต์เริ่มแล้ว
อ๋อโอเคลืมบอกเลยวันนี้นะครับก็จะมาเล่น map one อะไรนะกล่องอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะ
เชสเชส
one chest one chest block นั่นเองซึ่งมันจะมีกล่องให้กล่องเดียวในโลกนี้นะครับทุกคนซึ่งวิธีการหาของคือว่าเราจะต้องเปิดเอาของในกล่องนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีของอยู่เนี่ยน้ำแข็งกับลาวาซึ่งเราสามารถเอาไปทำไอ้นั่นได้เขาเรียกว่านะที่ปั๊มหินได้แล้วพอเราเอาของในกล่องมาแล้วใช่ไหมดูนะ ปึ๊บเห็นไหมมันจะ cooldown 3 วิใหม่เว้ยแล้วก็จะเอา
ฮะ
อ่ะฮะ
ของใหม่มาให้เราดูนะเห็นป่ะนั่นแหละ
อ๋อ
ซึ่งพอเราเล่นไปนานๆเนี่ยมันจะมีอีเวนต์จัดให้เราด้วยทุกคนอย่างเช่นว่ามันจะมีแบบพวก
ดูขนมปังก่อนเลย
monster มาแล้วก็แบบพวกสัตว์มาแบบ ABC แลกของอะไรเงี้ยแล้วก็มี buff ให้เราแล้วก็มีแบบอันตรายตกมาจากท้องฟ้าอะไรเงี้ย
ไม่เก็บไว้พี่
ประมาณนั้นแหละโอเคไหมเข้าใจไหมสองคนนี้
อ่ะเข้าใจ
น่าจะไปกินดูไอ้ไข่โยนของอยู่
นั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นแหละโอเคมาแล้วมาเริ่มกันเลย
เออ คือของต้องหมดกล่องนะมันถึงจะรีให้
ใช่ใช่ถ้า
ถ้าของไม่หมดมันจะอยู่อย่างนั้นแหละ
ใช่ไม่หมดกล่องไม่รี
แล้วถ้าเราคราฟกล่องอ่ะ
ก็ไม่ได้ก็คือได้จากกล่องนี้เท่านั้น
นี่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  เราทุบเลยจะได้กล่องมาใช้ด้วย
ทุบ ว่ะฉลาดว่ะเนาะ ไม่คนกล่อง
<laughs>
เฮ้ย
ว่ากู
ทุบเลยจะได้กล่องมาใช้ด้วย
เนียน
ไข่ไปทำดิเนี่ยเห็นชอบทำไม่ใช่เหรอเนี่ย
อ่าได้เดี๋ยวจัดการให้
มาหุยหมวกเหล็กโอ้ย
ที่แบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อไปกันเลย
ของตก
ไป
ของตกไอ้บอยมึงตีกูตกทำไมของตกโอ้ย
ของตกเหรอ
ใช่ครับ
ของตกไอ้
โอเคไม่เป็นไรเฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไงอีเวนต์มาแล้ว
โห
นี่ไงอีเวนต์ที่บอก
พี่มันยิ่ง
โอ้
พี่เคลียร์ออกก่อนเลยตอนเนี้ยเรายังไม่ได้แลกหรอก
ไม่จำเป็นเหรอ
แล้วเมื่อกี้กูได้เหล็กหรือเปล่าวะ
พื้นที่เพิ่มพี่ได้หมวกแล้วพี่ก็ร่วงไปแล้ว
เมื่อกี้เหมือนกูมีแร่ในตัวด้วยกูจะมาทำไอ้นั่นขวานเหล็กเนี่ยไอ้นี่นี่ได้ปลามาอันนี้ไงเขาให้ขวานอยู่ในกล่องนี่ว่าขวานไหมอยู่ขวาล่างกระบองเพชรนี่ต้องใช้ไหมมันทำได้แค่สีอะต้องปลูกไหม
อ่า
กระบองเพชรเอาบองเพชรทำมันได้นะกันเขาเรียกนะ
กันอะไร
เอากัน monster ได้นะ
อ๋ออ่ะวางไปแล้ว
อ่าปลูกไว้ก่อนก็ได้
ไอ้กูตกใจมันทำให้กูตกใจตลอดเลยนี่ ABC แลกของเลยผมบอกบอยดู
ไปละ
ทุกคนดูแบบอย่าเพิ่งตี
ฮะ
ABC แลกของตกนะลองดูดิของโหดมากเลย
โอ้ แต่มาล่อเราจะหาจากไหนวะ
ไม่รู้อะ
ผมคิดว่ามันน่าจะมี drop นะพี่เพราะว่ากล่องมันก็สุ่มมาเรื่อย
ใช่ใช่เดี๋ยวผมขอยังไม่ขุดกล่องได้รอได้เหล็กก่อนแล้วค่อยขุดแล้วกันเพราะว่ามันขุดช้าไงเดี๋ยวทุกคนด่ากูว่าโง่
ๆกล่องเราไม่ต้องขุดทุกกล่องก็ได้พี่เราเอาแค่กล่องมาไม่ต้อง craft ไม่ต้องเสียไม้ craft อะ
ใช่ใช่ใช่ไหนที่ทำลาวายังทำไม่ได้ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวมันไหม้ไหมอ่ะได้เหล็กมาแล้ว
อุ้ย แมว
แมว
ผมขอนะ
ไหนแมวอ๋อ
ในกล่องอะผมขอนะ
เดี๋ยวเราจะใช้งานให้บอยไปขุดไอ้นั่นนะครับหินโอ้
อุ้ย
โห
เมาละ
โอ้ย
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
นี่ไง นี่ไงบอย emerald นี่ไง emerald ได้
และหายไปสุดตา
emerald มาแล้ว
เก็บให้ได้ครบ5อันก่อนนะเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องอาหารเพราะว่าผมดูจาก NPC แล้วเนี่ยมันมีวัวเห็ดให้แลกวัวเห็ด
วัวเห็ด อ๋อบัวเห็ดก็คือว่าเราเอาจานไปใส่ได้อาหารซุปเห็ดใช่ไหม
ใช่เราได้ ใช่เราได้ประโยชน์หลายอย่างนะได้นมด้วยเอามาแก้พิษเผื่อมันมีได้ประโยชน์หลายอย่างเลย
เออ อ๋อ มา
ตอนนี้ก็พยายามขยายพื้นที่กรอบก่อน
อันนี้ได้เป็นสมุด enchant มา
ทีม ทีมรู้ป่ะตอนนี้มึงกับกูดูโง่มากเลยไข่พูดทุกอย่างแล้วดูโง่มากเลย
เออ
เราไม่ทำอะไรเลย
<laughs> ไอ้นี่ดิอุ้ยมาอีกแล้ว
โอ้โหไปอะไป
เราก็
พี่เราเก็บ iron golem ไว้นะพี่เผื่อมันมีม็อบเกิดเพราะว่ามันจะมีอีเวนต์สุ่มมา
มึง คุณพี่มึงควรเก็บตั้งนานแล้วที่มึงตีตกไป2ตัวแรกอะฮะ
ตอนนั้นมันแคบตอนนั้นมันแคบมันก็
อ๋อเออ
จริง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 
วางไม่ได้มันเกะกะ
อะ
จริง
iron golem ตัวมันใหญ่
มันจะมีตัวที่ใส่หมวก ABC อะตัวที่ใส่หมวกมันจะแลกของได้หาตัวที่ใส่หมวกฟางเออนั่นแหละแลกของได้เออ
คือตอนนี้ต้องการอะพวกของที่มันไม่ติดไฟอ่ะเพราะว่าเราต้องทำ
อ้าวมัน
copper stone generate หรือว่าเราต้องใช้ลาวาซึ่งถ้าใช้ไม้เนี่ยเราจะไม่มีที่อยู่กันแน่ๆผมคิดว่านะ
เออใช่ ยังไม่ได้หินเลยอ่ะ เออ ไม่ได้หินเลยอ่ะ
แต่ต้องรอหินต้องรออะไรออกมาก่อนด้วย
อันนี้ของเต็มแล้วป่ะไหนมีกล่องไหมไหนวางกล่องให้หน่อย2อันอ่ะ
พี่ก็ทุบ
เออ
กล่องดิ
เอาไอ้นี่นี่เออทุบกล่องก่อนซึ่งเดี๋ยวไอตอนวาง
เออ
ทุบเลยทุบเลย
กล่องเนี่ยจัดของกล่องนะอย่าวางใส่ของมั่วนะเรียงของด้วยนะเพราะว่าของมันได้แบบมั่วซั่วหมดอยากเรียงบ้างอันนี้อีเวนต์อะไรวะ
กูด trader ไอ้ก็นี่ไงก็ไอ้ตัวเนี้ยไอ้
ลามาลามา
ฮะ
trader
ตัวใหม่
trader เนี่ย
อ๋อ trader ตัวใหม่มาไหนแลกเหมือนเดิมปะ
เออ
มันของเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิมโอเค
ผมดูละ
อันนี้เป็น crossbow
หน้าไม้
เก็บไว้
หน้าไม้เก็บไว้นะเก็บไว้นะเพราะว่ามันจะมีพวกคิดว่าน่าจะเป็นพวกตัวบินบินมาแน่ๆเลย
อ๋อตัวบินเอ้ยไข่แต่ว่ากูว่า
ไอพวก
ฮะ
กล่องไม่สวยอยากทำบาเรลว่ะ <laughs>
มีกล่องดีๆไม่เอาอยากจะได้บาร์เรล
เออ ของฟรีไม่ค่อยจะใช้หรอกจริงอยากเสียของไง
เออ อ่ะกันคราบาเรลแล้วกันบาเรลมันใช้ของนิดเดียวเอง
มา
แต่มันเชื่อมบาเรียลให้มันใหญ่มันกล่องไม่ได้ไงพี่
ใช่ใช่ เอาสวยงามกูสวยงามกูรู้แค่นี้เลย
โอ้โห
เฮ้ยมืดแล้วอ่ะ
ได้มาแล้วอุ้ยมืดแล้วแย่แล้ว
เฮ้ยเอ้ยแต่มันไม่เกิดแล้วซอมบี้เพราะเราเกาะมันแคบเกินที่ซอมบี้มันจะเกิดอ่ะเราอยู่ในระยะที่ซอมบี้มันไม่สามารถเกิดได้
อ่ะ วางแล้ว ใช่เหรอ อ๋อ
กูเล่นกับผู้มีความรู้
ใช่ใช่
โอเค
แล้วกูดูโง่อะ
<laughs> ลาแล้วมึงอย่างโง่คนเดียวสิกูโง่เลยอันนี้อีเวนต์อะไรอ่ะ Attack Phantom Attack
นี่เป็นช่องที่ผมบอกอะ
นี่ไง Phantom
ว้า
ว้าย
แล้วทำไงอ่ะคุณโดนอะไรอ่ะ
crossbow อยู่ไหน
กูมีไหมไม่มี
ลูกคุณลุงไม่มีเดี๋ยวกูเก็บของไปลุง
อย่าตายนะของตกนะ
อ่ะ โอ้โหมันให้ของในทะเลกูมาเนี่ยฮัลโหล
อยู่ใกล้ๆแล้วกูเลยไม่อย่าให้แกแล้วกูเลยตี
เฮ้ยอุ้ยพี่จะตายแล้ว
เฮ้ยมึงจะวางหลบ phantom ได้เหรออ่ะ
ได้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 
ไม่ก็อยู่ใกล้ๆแล้วกูเลยไง
อันนี้ผมได้ขวานมาไปแล้วโอเคฮะไม่ทะลุอ้าว
เงี้ย
ทำไมเงียบแล้วอ่ะ
เงี้ยอยู่ได้เอ้าหมดแล้วนี่
เอ้า
หมดแล้วเราคนเลยมาชื่อหมดแล้ว
อ๋อเออกูก็พาอยู่มันหายไปไหนอันนี้ไข่อะไรอ่ะไข่สไลสไตเตอร์
ไข่อาหาร เฮ้ย
อะไรโอ้โห
ไตเดอร์เฮ้ย
อันนี้พิกกินโอ้โห
พิกลิน
ไข่กินอาหารไข่กินอาหาร
อันนี้ไอตัวที่มันอยู่ในลาวาใช่ไหม
ไหนไหนไหนพี่ น่าจะใช่นะพี่
น่าจะใช่
เออ
ไม่เงย
ถ้าเราวางบล็อกปิดกล่องอ่ะเออจะเป็นไงวะอ่ะอยากรู้ใช่ไหมทุกคนอ่ะลอง
ก็เปิดไม่ได้
พี่ถ้าเกมพังนะ
เปิดดูเอ้ยลองวางดู อ่ะวางแล้ว
ถ้าเกมพังนะผมไม่รู้เรื่องนะ
อ่ะ หุย
รีแบบเออได้ได้ได้
บอย มันกำจัดบล็อกเองด้วยว่ะ
เขาทำมาด
โอ้โหเฮ้ย
ี
ทำมาดีทำมาดี
ดีจริงอันนี้ดีจริงโอเคตอนนี้แล้วเยอะมากเลยหุยเหล็ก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 เฮ้ยเหล็กเอามาไอ้นี่นี่
แล้ว
อะไรข้าวมาใส่กล่องไง
เออเอาใส่กล่องเออกูก็ลืม
bamboo เราเอาไว้ craft นี้ได้นะพวกที่มัน stick อะ
stick เหรอครับไงอ่ะ
ก็เอาไปไว้เป็นสองอันอะใช่เหมือนไม้อะแต่มันจะได้
อ๋อวางสองช่องเออได้แล้วได้แล้ว อ่ะ
stick หนึ่งอัน
ก็ได้อยู่แล้วมั้ง
ทำไมแบมบูมันเป็นของแรงขนาดนั้นเลยวะ
เพราะ bamboo มันโตแล้วผมว่าผมควรทำกล่องเก็บใส่ไม้เท่าที่สังเกตดูเนี่ยเขาให้พวกแบบ แต่ขวานไม้แล้วก็อีเตอร์เต็มเลยนะเนี่ย
กลัวเราไม่มีใช้ป่ะพี่ต้นเกมมันหาหินได้ไม่ได้
ใช่ ไข่อันนี้อะไรอ่ะมาดูดิในกล่องมีสมุดอ่ะเดี๋ยวผมหยิบมาดูเขาบอกว่า
อะไร
drop on a chest on barrel for อ่านไม่ออก villager อะไรไม่รู้อ่ะเอาไปอ่ะ
วิลเลจเชสอ๋อมันเหมือนมันจะ
เฮ้ยบัฟบัฟบัฟ
เฮ้ยอะไรฮู้
เฮ้ย
เรามีบัฟ
เฮ้ยบอย
อะไรอ่ะ
เรามีบัฟ
บับวิ่งเร็ว แล้วก็มีแบบแข็งแกร่ง
อ๋อบัฟ
ตกลงสมุด
เปิดใช้กล่องเหมือนมันจะเปิดทำให้มันแบบของมันสุ่มพวกของในหมู่บ้านไปซีงี้ป่าวะผมไม่แน่ใจว่ะลองเปิดดูดิพวกไม้
อ๋อ น่าจะใช่นะอ๋อมันมีแบบเปลี่ยนแบบของในกล่องด้วยเพราะแบบมันมีแต่ของซ้ำไงมันมีสมุดเปลี่ยน
ลองลองเปิดดูดิพี่เดี๋ยวลองเปิดกล่องต่อไปดูว่า
อ่ะ อันนี้จะมาอีกรอบนึงนะคิดว่านะ
ใช่เปล่า
อันนี้เป็นแคนตัสในหมู่บ้าน ABC ไง
นี่ไงพี่พวกใช่หมู่บ้านไปซีไงพวกแบบว่า
พุ่มไม้แห้งน่าใช่นักเดินเยื่อแข็งอันนี้สมุด
อ่าฮะ
enchant มันไม่น่ามีหรือเปล่าวะหรือมีวะ
มี
ในบ้าน ABC เหรอมันจะมีในบ้านหลังหนึ่งใช่ไหมอ๋อแสดงว่าอ๋อมันจะมีสมุดสุ่มโอเคอันนี้อะไร
ใช่มี ไอ
lucky โชคร้ายเหรอเราเพิ่งเห็นว่าเราจะโชคร้ายมันนี่ด้วยมาเขาบอกว่าถ้าเราโชคร้ายคือเวลาที่เราเปิดกล่องจะได้ของกากเหรอ
แบดลัก เชส ใช่ของเน่ามาก
อ๋อเอ้ยเราได้
ได้แต่แบบของเน่าอะ
เราไปหา
ไข่เราได้วัวมาใช่ไหมไหนวัวอ๋อไม่ได้วัวด้วยมา
ยัง
NPC แรกมันอยู่ไหนอ่ะ
มันต้องแลกก่อนให้ไม่รอดอะ
หายไปแล้วว่ามันกินยาล่องหนไปแล้วทุกคนนี่ไงตัวแรกนี่ไงเจอแล้วเดี๋ยว emerald ไม่พออ่ะมี3อันอ่ะ
คือตอนเนี้ยคืออันนี้ไม่ drop เลย
เฮ้ยมาเต็มเลย
อันนี้มาอะไร ผีมาหุ้ย skeleton ว้ายว้ายเอ้ยดีนะ
ใครแตก
iron golem ไว้เนี่ยแหมบอกแล้ว
ไอ้ไข่บอกไม่ใช่เหรอ
<laughs> กูบอกไม่ใช่เหรอตอนแรกที่ไปฆ่า2ตัวแล้วกูว่าจะไปฆ่าอะไรเห็นไอ้ไข่บอกฆ่ากูเลยฆ่าไป คิดว่าจะ
อะไร
เหรอวะ
ไม่มีอันตรายอะไรไงบอยฝากเอาของในกล่องรัวๆหน่อย
ผมเห็น
เอาเฮ้ยเอาออกทำไมเดี๋ยว
เอ้าถ้ามึงบอกเอาของในกล่อง
อัน กล่องนี้กล่องนี้
อ้าว
เอ้า
เอา
กูหมายถึงกล่องนี้
เชี่ยไปแล้วพื้น
เอาพื้นหาย ไอ้บอยกู
อะไร
เฮ้ย
หมายถึงกล่องนี้ครับ <laughs> ไม่ใช่กล่องโน้นไอ้นี่เพราะแบบว่ามันไม่มีคนเปิดกล่องนี่ไงให้ไงเข้าใจไหมกูจะนั่งจัดของไอ้นี่มาหยิบของในกล่องกูหมดเลย
ต่อยเลย ต่อยเลยต่อยเลยเอ้า
อะไรได้เพชรเหรอเอ้า
ไป ใช่
อันนี้มาอีกแล้วโอ้โหมึงจะมาอะไรกันหนาพวก ABC เนี่ย
เคลียร์ทิ้งเลยพี่ MC
อ่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมันหรอก
โอ้โห เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้หินเลยนะทุกคนใช่ผมปะไม่เห็นหินเลยเดี๋ยวผมจะไม่ได้ทำดาบเลยอย่าลืมทำดาบทุกคน
ใช่ พี่ผมพูดจริงนะเราไม่มีอะไรที่มันกันไฟได้เลยอะ
กันไฟทำไม
ไม่หมายถึงว่าเขาจะทำไอ้นั่นไงไอ้ปั๊มที่ปั๊มลาไอ้ที่ปั๊มหินน่ะมันต้องวางลาวาแต่ว่าคือแบบไม้มาโดนลาวาไม่ได้เข้าใจไหมแล้วมันจะไหม้ลามเข้าใจไหมเนี่ย
ฮะ ทำแป๊บเดียวก็ได้เดี๋ยวเรารีบรีบทำแล้วก็รีบรีบอุดเลย
เดี๋ยวผมคราฟดาบก่อนอย่างแรกปุ๊บ
เอ้ยไข่ไม่เป็นไรพี่นั่งดับไฟให้พี่นะเป็นคนที่ดับไฟเก่งมากเพราะพี่
อ่ะ ถ้ามี
โอ้
ชาติก่อนเคยเป็นหน่วยดับเพลิง
คนได้ดับไฟก็นะใครไม่มีขวานหินใครจะเอาขวานหินนี่ดอกให้แล้วแล้วก็ดาบเหล็กใครจะดูแล
เยี่ยมเลยพี่
ในกล่องมีของอ่ะลองเช็คดูดิ
อ่ะ มึงไปรับพีก็มึงดูอ่ะมึงดูแล
เอ้าโอ้
<laughs> อ้าวอะไรเกิดอะไรขึ้น
ตกใจหมดเมื่อกี้
<laughs> กูว่าตกใจมึงเนี่ย
คิด คิดว่าจะบั๊ก
ไข่กูได้จอบเพชรมาอะไรอะ
เอานะ
เฮ้ยตกใจ
อะไรมาอ๋อ ABC อันนี้ผมได้จอบเพชรมาโอเคแล้วก็ได้เชือกมาด้วยทุกคนกูได้เพชรมา3เม็ดฮัลโหลเอาไปทำอะไรดีอันนี้ทนธนู
ถ้าพื้น โอเค ตอนนี้เก็บเก็บก่อน
เก็บเข้ากล่องเก็บเข้ากล่อง
กูกลัวตายกูลืมอะไรมากเลยเนี่ยอีเวนต์ อีเวนต์มาเก่งเหลือเกิน
พี่เอก เขามันคือโรคระบาดอะพี่มันเขียนไว้
อ๋อโรคระบาด อ๋อ
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวนะ
ไม่อยู่นะพี่
เอ๊ะทำไม iron golem เจ็บอ่ะมึงโดนกระบองเพชร
มาโดน
มึงก็ถอยไปสิครับคุณพี่ไอ้นี่ดิมึงจะมาโดนกระบองเพชรทำไมเออเอาออกก็ได้
พี่เอาออกก็ได้
เออมองไม่ออก
อ่ะ
พี่เอาอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบพวกที่มันเป็นอันนี้กับตัวเราเองออกเลยพวกเบอร์รี่เลย
เออก็ควรเอาออก
โอ้เบอร์รี่กูไม่นะ
อ่ะเดี๋ยวผมเอากอง
เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไฟไหม้ดิ
อ่ะ อีเวนต์มันมาบ่อยจังวะเนี่ย
ไข่พอยังหินอะเก็บร้อยแล้ว
หุย emerald โอเค
มันได้ผมมี23ชิ้นอยู่เลยอะ
ทุกคนว่าเอาเพชร3เม็ดไป craft อะไรดีฮะหรือว่าเก็บไว้ก่อนหรือว่า craft ไปเลย
เพชรสามไม่เก็บไปก่อนก็ได้เพิ่งรีบเราจะได้ตัดสินใจในอนาคต
รี อ๋อโอเคอ่ะงั้นเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวตอนนี้ผมก็เปิดหาของไปก่อนทุกคนผมอยากไปจับหมู่บ้านวิลเลเจอร์แล้วมันน่าจะมีอย่างอื่นนะ
ใช่
ว่ามาอย่างหมู่บ้านวิลเลเจอร์
หมายถึงว่าไอ้ของในกล่องมันยังเป็นหมู่บ้านวิลเลเจอร์อยู่นี่ไงเนี่ยมีแครอทกับอีขวด EXP
อาจจะต้องทำไปเรื่อยๆหรือเปล่า
อันนี้มันของปกติป่ะพี่
ใช่ใช่ ไม่รู้อ่ะอันนี้มีเหล็กใครไม่มีหมวกใครเอาหมวกไปนี่หมวกเพชรเอ้ยหมวกทองนี่ไง
เสร็จแล้วพี่
วิ่งมาแล้ว
ไข่หินเออได้หินมาแล้วอ่ะเอาหินไปดินี่
อ้าว
ได้แล้วพี่เสร็จแล้วเรียบร้อย
อ้าว
ไม่เลย
อ๋อ
มันกวนตีน
มันไม่ขุดหินเสร็จแล้วนี่หว่าเออแล้วทำไมเราไม่ขุดแบบทำอันนี้แล้วขุดหินเอาไปหินเอาไปทำหินอ่ะเออนั่นนี่ไงทำไปแล้วเออฉลาดจังวะ
จนเสร็จแล้วพี่ มันเสร็จแล้วนี่ไง
เออฉลาดจังวะสมแล้วที่เป็นน้อง
พี่อะขุดไปงี้มันขยะมันจะมั่วเดี๋ยวถ้าจะขุดจริงๆเดี๋ยวผมทุบพื้นทิ้งไว้อะไรที่ไม่ใช้ก็ขุดแล้วมันจะได้ร่วงไปเลย
อ๋อโอเคเออฉลาดดีเหมือนกันเว้ย
ก็กูบอกเลยว่าใครมาฉลาดมึงกับกูโง่
เอ อไม่เถียง <laughs> งั้นทิ้งขยะสองคนไปได้ไหมตัวใหญ่ซะด้วย
ผมไม่พูดใหม่
พูดใหม่ดิกูว่ามึงก่อนเลย
ผมไม่พูดใหม่
อะไร
ดีกว่า
ผมไม่พูดใหม่
กูยอมรับว่ากูขยะแต่กูก็มีพวก
อ้าวไอ้
ผมไม่พูดใหม่
ขยะสองคนที่หมายถึงกูไก่บอยนะไม่ใช่มึงนะไอ้นี่ดิ โอ้โห แล้วใครมันวางกล่องข้างบนดีวะอะไรอ่ะอ้าว
อุ้ย
อ๋ออันนี้โชคร้ายทุกคนมันโชคร้ายมันจะเปิดกล่องโชคร้ายอ่ะงั้นผมเอา
ผมว่ามันไม่ใช่โชคร้ายนะพี่มันเป็นโชคดีนะพี่เห็นมันเขียนไหมโชคดีกูรักอะแต่ว่าบัฟมันเขียนว่าแบดลักไงเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้
emerald ไปแลกกันดีกว่า เออ
เขาเรียกอะไรทำมารองรับที่มันโชคดีอะ
อ๋อโอเค
มันอาจจะไม่ได้ทำไงแต่มันเขียนว่าโชคดีผมว่าโชคดีแน่ๆเชื่อผมคือโอกาสในการได้หินตัวเนี้ยมันยังน้อยอยู่เพราะว่าหินนะมันยังมีโอกาสที่จะเด้งไปลงลาวาถูกไหม
อ่ะ
เพราะฉะนั้นผมต้องการใช้เหล็กเพื่อที่ทำ
อ๋อ เฮ้ย
hopper เพื่อที่เราเก็บหินมาได้ไวที่สุด
ใครทำไมไอ้ลอกโกเลมมันถือดอกกุหลาบด้วยอ่ะอ้าวหายไปแล้ว
มันจะขอบอกรักเธอ
เออใช่มัน
อ้าวเหรอ
จะบอกรักพี่เลดพี่
อ๋อมีงี้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้เนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ไงกูใส่หมวกนี่ไงได้ของได้
โอ้ ทีเพิ่งรู้เหรอวะ
อ้าวก็กูเพิ่งรู้
นี่กูรู้นานแล้ว
โอ้ยเจ็บ
ไข่ บอย
อะไร
อะไร
มันถ่าน10อันมันแลก emerald 1อันใช่ไหมแล้วมันบอกว่าลดเหลือ35 บาทมันลดตรงไหนวะ
ไม่ได้ลดมันแพงพี่
จาก 10 อันเออมัน
พี่ไปตีมันอะพี่ไปตีมันอะใช่มัน
เอาเหรอ
โอ้โหท
จะแพงขึ้น
อ้าวกูไม่รู้
ี
เอ้าไอ้นี่เดี๋ยวเหอะมึงแพ้มาถึงกูไม่อยู่บนกล่องกูเลยเนี่ยบางที iron golem มันก็เยอะไปได้นะบางทีนะฮะ
ก็ใช่ไง
เต็ม แล้วถ้ามันโกรธอย่างนี้เราจะทำให้มันหายโกรธยังไงอ่ะ
ขอคืนดีอ่ะเธอคืนดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ไหมล่ะมันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องมันเป็น NPC
ก็พูดภาษาไอซีดิโอ้
เออ
โห
ตอนนี้ผมก็ได้เหล็กมาพอสมควรแล้วนะผมว่าคงทำได้หลายอย่างแล้วล่ะอ่ะ
เออ
emerald อีกแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
วิอะไรอะ
ฮะ
Fire Shelter to start in
เฮ้ย บอยข้างบนมีหินหยดยอดหยดแหลมไอ้หูลงมาเต็มเลย
อยู่เฉยๆเว้ย อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
หินย้อยพี่หินย้อย
เฮ้ย
หินย้อย
อยู่เฉยๆคนมีบุญอาจจะไม่โดนเว้ย
หินงงงงหยกแหลม
ใช่เฮ้ยพี่เรามาแข่งกันเปล่ายืนยืนเฉยๆ
ใช่เปล่า อ่ะ
เออ
ห้ามขยับ
กูยืนแล้วอ่ะกูยืนเฉยแล้ว
ยังไม่โดนเลยนะยังไม่โดนเลยนะ
อันนี้ก็ยังไม่โดนนะ อ่ะเดี๋ยวกูมองก่อนแต่ iron golem โดนแล้วเนี่ย iron golem แพ้
เฮ้ยไอ้เราก็เริ่มไอ้ก็เริ่มเบียดกูไอ้เราก็เริ่มเบียดกู
ว้าย
<laughs> เบียดผมเหมือนกัน <laughs> อย่าเบียดผมตกลาวาแค่นั้นแหละขออุ้ย
โอ๊ยกูโดนแล้วกูแพ้แล้ว <laughs> ทุกคน
โอ้ที่
ผมโดนแล้วว่ะพี่ผม
เฮ้ย
เอโออะไรอ่อนมา
ตกรอบอ่ะ
ตกรอบแล้ว
อ่อนมา
โดนแล้วว่ะ
ได้ขนแกะมาแล้วเดี๋ยวไปทำแกะทุกคนตอนนอนตอนคืน
มันจบละพี่บอยไม่โดนเลย
อ๋อจบแล้วเหรออ๋อมีจบนึกว่าจะนานอ่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราพักไว้แค่เดียวแล้วกันนะเพราะแบบแค่นี้ก็วุ่นวายมากพอแล้วเดี๋ยวมาต่ออีกทีสองว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับทุกคน
ต้องไปจัดการอะไรนิดหน่อย <laughs> ทำไมตัวเปลือยอยู่คนเดียวเลยอะไม่แฟร์เลยแล้วมีธนูปักไหลด้วยเนี่ย
โอเค ฮะเปื่อย เอา ก็ มึงไม่ใส่อ่ะกูให้หมวกทองมึงเนี่ยอ่ะไม่ใส่นี่
เนี่ย
จริงเหรอ
งอนแล้วกูให้หมวกทองมึงลืมปะเหรอ
มา อย่างน้อยก็มีของกัน ดิสโตนละ
กางเกงหนังแล้วเขาบอกไม่ต้องไม่ใส่อ่ะฮะ
ไหนอะไม่มีอ๋อนี่ไงได้ละ
เถียงเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนนะอะไรกันเนี่ยแบดลักกี้โอ้ย
อะไรอีกเนี่ย แบดลัก
อะไรยังไม่ได้เปิดกล่องเลย
<laughs>
โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบลืมกดไลค์ subscribe ช่องผมกับช่องไข่อยู่ใต้ description ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย